สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของปาหยางนะคะ ก่อนรับชมอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะ
ฮัลโหลทุกคน ลืมถอดแมส คือได้ไอติมวันนี้มาแล้ว อะไรนะ โมจิอ้าวเลยถุงขาดเลยอ้าวเขาแม็กนี่ เวนูเขาแปะสกอตเทป แล้วมันจะเก็บความเย็นให้ลูกไหมเนี่ย ได้ไอติมโมจิชาไข่มุกมาแล้วจ้า วันนี้ พี่ปะอย่างจะมารีวิว โมจิชาไข่มุก โมจิชาไข่มุก นี่ซื้อไปให้ปิ้นกับปิ่นด้วย แต่ว่า ว้าวว้าวว้าว เก็บเก็บไว้ในถุงความเย็นก่อน ถุงเก็บความเย็น จะลองดูซิว่าที่เขาบอกว่าให้กินแบบ เออปล่อยทิ้งไว้สักพักหนึ่งมันจะอร่อยขนาดไหน มันจะอร่อยกว่าอะไรเงี้ย นี่เรามีวิธีกินเก็บไว้ให้ เก็บไว้ให้ปิ้นกับปิ่นก่อน อันนี้เราจะมาชิมกันเลย เพิ่งออกจากเซเว่นมานะ เซเว่นอยู่ข้างหน้า ร้อนแหละ ดูออก ชิมเลยจ้า แทม MojiBrownSugar ค่ะ ใครเคยกินแล้วมั่ง ออกใหม่แหละ กินโมจิเหมือนเดิม ทอแรม โอ้ แข็งโป๊กเลย เด็กๆอยากชิมมาแล้วเขาบอก คือ หาอยู่หลายเซเว่นเหมือนกัน วันนี้ของเพิ่งมาลง เห็นเห็นพี่พนักงาน วับเห็นพี่พนักงานกำลังใส่ของในตู้ไอติม อันนี้คือมันยังแข็งอยู่นะ และเดี๋ยวอีกสองก้อนเดี๋ยวเราจะไปชิมแบบที่ปล่อยให้มันละลายพักหนึ่งแต่นี้คืออดใจไม่ไหวแล้วขอชิมก่อน ไหนไข่มุกอะ หาไข่มุกก่อน น่าเจอแล้ว
Red ค่ะ
ขอเคี้ยวดู เหมือนชานมไข่มุกไหม นะ อืมอืมอืม อืม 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 กัดรุนแรงไปหน่อย ไม่ได้เป็นอะไรเกี่ยวกับไอติมเลยนะ แต่ว่ามันเป็นแท่งของไอ้นี่ <laughs> กัดไปโดนพลาสติกหักตายแล้ว เอาใหม่ชิมต่อ โอ๊ยขัดจังหวะจริง อืม อร่อยอ่ะ ยี่สิบบาท ต้องไปตำกันจ้า อร่อยจริง อร่อยกว่าไข่เค็มอีก อร่อยกว่าโมจิไข่เค็มอีก ต้องลองต้องลองเลย ยี่สิบบาทเอง อือหือ เสียดายยังไม่หมด อือหือ สวรรค์ของฉัน เดี๋ยวรีบไปให้เด็กๆชิมก่อน เดี๋ยวเจอกัน
นี่แม่มีแม่มีอะไรมาให้
อะไรหรอ
อยากรู้เปล่า
อยากรู้ อยากรู้
แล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 
ฮะถุงอะไรอ่ะ ฮะ ไอติม
ถูกอะไรดูออกปะ
ไอติมโมจิ
อ้า ถูกต้อง
โมโมจิไข่มุก โมจิไข่มุก โมจิไข่มุก
ถูกต้องถูกต้องแล้วค่ะ
เย้
อยากชิมใช่ไหม
ใช่
แค่เดม
เย้ มีกี่อันอ่ะ
รอแป๊บนะเดี๋ยวไปให้ชิม
มีกี่อันอ่ะ
ฮะ
มีกี่อัน
มีกี่อัน
สองอันไง
เอา
อ้าวแม่กินแล้วเหรอ
ของแม่อันหนึ่งของยายอันหนึ่ง
อ๋อ
ของปิ้นก็ของปิ้นไง เอาทำไมหน้าเสียเลยอะ ตกตกลงเอาไม่เอา
อ้าว
เอา
โอเครอแป๊บหนึ่งเท่านี้แหละบ๊ายบาย
ถึงยังจะถึงยังอ่ะ
บ๊ายบาย
ใกล้ถึงแล้วแป๊บหนึ่ง
มาแล้วจ้า เฮีย ไม่กินเหรอ แกะเลย ไหนมามามา ไหนลองแกะดูซิ
โอ
ปล่อย้ให้มันละลายหน่อยนึงแล้วเป็นไง
นี่
ไหนแม่แกะให้
มาขึ้นมาให้หน่อย
ลองดูซิเป็นยังไง จิ้มดูหน่อย ปิ่นจิ้มดูดิ นิ่มขนาดไหน จิ้มจิ้มจิ้ม โอ้ นิ่มแล้ว โอ้โห แล้วน่ากินอ่ะ ลองชิมดิ เดี๋ยวแม่ขอชิมคำหนึ่งได้ปะ
ได้
อืม มันอร่อยกว่าจริงด้วยอ่ะ เดี๋ยวดูให้ดู ดูเด็กมันจะมีความยืดของ ของอันนี้เขา โอ้ ระวัง
นี่แม่ซื้อมากี่บาท จำไปหน่อย
ยี่สิบบาท
จำไปหน่อย
อืม เนี่ยเข้ามา อืม อืม
อร่อยมากเลย
โห มันนิ่มแล้วมันจะอร่อย แลจะอร่อยกว่าเดิมจริงด้วย
ยังหาไส้ไม่เจอเลย อืม หาไส้เจอแล้ว เดี๋ยวให้ เดี๋ยวหนูเนี่ย อืมอืม
เลยเนี่ย อืม เป็นก้อนเลย อ่ะ ชิมดู เอาขึ้นมาเลยดิ หยิบขึ้นมาจากถุงดิ เออแลน่าจะอร่อยกว่าจริงด้วย แต่ว่ามันจะเละๆหน่อยๆ มันจะไม่ค่อยแข็ง มันจะเหลวไป ง่ำเลย โอ้โห อร่อยปะ อร่อยกว่าไข่เค็มอีกเนาะ ของเฮีย
อืม
เฮียไม่เคยชิมไข่เค็มนี่นา
อืมหนูก็ยังไม่เคย
เอามากัดเป็นก้อนเลยดิ อร่อยไหม อร่อยไหม
อร่อย
ขอบคุณครับเนี่ย
ครับขอบคุณค่ะ
<laughs> เพื่อนตามแล้ว บอกเพื่อนอัดคลิปอยู่ เพื่อนไม่รู้เรื่องเลย เพื่อนอัดคลิปอยู่
เอาเหรอ
ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ปาหยางขอบคุณค่ะ